โอ้แม่
ล่าเอ๋ยผู้ก่อบ้านเมืองเฮาแต่ก่อนเนี่ยมีข้าศึกเข้ามาลุกลานขนาดนักเนอะ
โอ้ข้าศึกนี่มันลุกลานใครได้เมืองเฮาบ้านเฮาขนาดเลยกะ
แม่นนะกะ
โอ้แล้วเป็นข้าศึกจากที่ไหนพ่อ
จากมองโกลูกเอ๋ย
มองโกเมืองจีนนู่นนะ
แม่นละกะเมืองจีนปุ่นนะกะไกลปุ่นน่ะ
โอ้ แล้วพญาเฮาจะต่อต้านไว้ไหววะนะ
ปอโทป่อพญาเปิดมีฤทธีเก่งกาจเปิดมีความสามารถลูกเอ๋ยย่อยยับแตกปั๊บไปหมดเลยลูกเอ๋ย้
โอ แสดงว่าแต่ก่อนนี่ป่อพญาเฮานี่สุดยอด
สุดยอดลูก
ไล่พวกมองโกจนหิวโซ อ่อนแป กองทัพพ่ายแพ้ กับเมืองจีนลุกงาลานแผ่นดินเมาวินย่อยยับ หัวหน้า แม่ทัพปาลูกน้องกลับไป
ชื่อเสียงเรื่องไกลกระดังไป ตัวลา มังรายเจ้าว่าฟ้าเก่งกลาฤทธิ์นาที แผ่รัตนาสมีตึงบ่มีอ่อนขอสู้ บ่ ยอท้อต่อศึกสงครา
โอ
ม้
เป็นนักรบที่เก่งกาจ
เก่งกาจนะเจ้า
นับตั้งแต่ปลายรัชกาลพญาลาวเมง และพญามังรายทรงเป็นอุปราช กองทัพมองโกลได้ยึดครองอาณาจักรน่านเจ้า และส่งกองทัพสู่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อโจมตียูนาน พระเจ้าคุบไลข่าน ได้สถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิในราชวงศ์หยวนในปีพุทธศักราช 1802 เมื่อพญามังรายครองราชย์เพียง1 ปี กองทัพมองโกลก็เข้าโจมตีเชอหลี อันหมายถึงแคว้น12 ปันนา พญามังรายทรงตระหนักในการรุกรานของมองโกล และห่วงใยอาณาจักรเชียงรุ่งที่เป็นเครือญาติใกล้ชิดของพระองค์ ที่จะยกทัพลงมาตามลำน้ำโขง แต่หิรัญนครเมินยางยังไม่เข้มแข็งพอ จึงดำเนินนโยบายสร้างที่มั่นแห่งใหม่ห่างจากแม่น้ำโขง ทรงเคลื่อนย้ายราชธานีมายังลุ่มน้ำกก รวบรวมแว่นแคว้นต่างๆสร้างพันธมิตรเพื่อปกป้องอาณาจักรของพระองค์ตลอดจนช่วยเหลือสนับสนุนอาณาจักรเชียงรุ่ง ต่อต้านอำนาจของมองโกล เพื่อยับยั้งมองโกลมิให้เข้าสู่เวียงล้านนา ที่จีนเรียกว่าปาไปซีฟูได้ กองทัพมองโกล แม้จะยึดพุกามได้ แต่ไม่สามารถปราบปรามล้านนาได้ พญามังราย แม้จะยอมรับอำนาจของราชวงศ์หงวน แต่ไม่ยอมอยู่ใต้คำบัญชาของราชสำนักราชวงศ์หวน ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปี เมื่อพญามังรายขยายอำนาจเข้าสู่หริภุญชัย หงสาวดี และพุกาม ได้สร้างความไม่พอใจแก่ราชสำนักราชวงศ์หงวนอย่างยิ่ง พงศาวดารจีนระบุว่าเช่อหลีเล็กหมายถึงรัฐเชียงตุงไทยใหญ่และชายแดนเชียงรุ่ง รวมกับปาไปซีฟูล้านนา ก่อกบฏปราบปรามไม่สำเร็จและเกลี้ยกล่อมไม่เชื่อฟัง รายงานจากราชสำนักราชวงศ์หงวน จึงตัดสินใจใช้กำลังปราบปรามครั้งใหม่อย่างเด็ดขาด แต่งตั้งให้หลิวเซิงเป็นแม่ทัพใหญ่ ให้เหอซือใต้และเจิ้นใหญ่เป็นรองแม่ทัพ ยกกองทัพ 20,000 คน และเกณฑ์ไพร่พลท้องถิ่นอีกมากมายเข้าสู่แคว้น12 ปันนา ระหว่างการเดินทางได้มีการลอบโจมตีกองทัพมองโกลเสียหายอย่างหนักเพราะไม่ชำนาญการรบในเขตร้อน จึงแตกพ่ายยับเยิน แม่ทัพต้องหนีเอาชีวิตรอด จักรพรรดิจึงให้ประหารแม่ทัพหลิวเซิง ในฐานะทำให้พระองค์เสื่อมพระเกียรติ ส่วนกองทัพท้องถิ่นของจีน สู้รบกับกองทัพล้านนา พญามังรายทรงให้พญาชัยสงคราม ซึ่งเป็นขุนพลคู่บัลลังก์นำกำลังจากเชียงรายและเมืองต่างๆสู้รบปล้นสะดมขับไล่ออกจากเมืองยองเชียงตุง กองทัพมองโกลต้องถอยกลับไป และราชสำนักราชวงศ์หยวน ได้ยุติการปราบปรามปาไปซีฟูพร้อมทั้งขอเจรจายุติสงคราม ตลอดสมัยรัชกาลของพญามังราย พระองค์ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อคำสั่งของราชสำนักมองโกล ยอมรับอำนาจแต่ทรงเป็นอิสระในการดำเนินนโยบายของพระองค์ เป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่กล้าเผชิญหน้ากับมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของโลกในเวลานั้น ถึงแม้จะถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏก็ตาม เพื่อรักษาอธิปไตยและราชอาณาจักรไว้ และสามารถยับยั้งกองทัพมองโกลไม่ให้เคลื่อนเข้าสู่สุวรรณภูมิได้